วันนี้ผมจะให้พี่ๆชมงานที่ลูกค้าสั่งนะพี่นะ งานที่ลูกค้าสั่งมาชมงานใกล้ๆครับ อันนี้คือน็อต M8 คูณ25ครับพี่ M8 คูณ25ลูกค้าเอาลายแบบนี้หมดเลยนะพี่นะ เหมือนกันหมดเลยนะพี่ M8 คูณ25 40 ตัวทั้งหมด แล้วก็อันนี้ M6 คูณ20เอ้ยไม่ใช่ M6 คูณ15ครับพี่ M6 คูณ15นะพี่นะ ลายนี้เหมือนกันนะพี่นะ แล้วก็มีแหวน 40 ตัวครับพี่ แหวนรองน็อต หนา 2 มิลรูใน 6 มิลนะพี่นะ อันเนี้ยแหวนรองน็อต <laughs> แล้วก็อันนี้น็อตตัวเมียครับพี่เบอร์10อันนี้น็อตตัวเมียเบอร์10ผมก็กลึงเหมือนกันนะพี่นะ กลึงทั้งหลังและหน้าเลยนะพี่นะ40 ตัว โอเคครับ วันนี้ผมมีงานแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าผมมาใหม่ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้งานชิ้นไหน ส่วนไหนนะพี่ สอบถามผมได้ตลอดนะ โอเคครับ